อ่ะนอนนอนลูกนอนนอนนอน หมูตัวนี้ชื่อไอ้น้องอู๊ด ได้ประมาณสามสามขวบ เป็นตัวเมีย สามขวบโอ้โหตัวอ้วนพี เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะให้มันโชว์ความสามารถพิเศษ อ่ะนอนลูกนอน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  อ่ะยกขา ยกขา ยกขาด้วยลูกยกขาอันนี้พี่มาจับวิดีโอ เพราะ เพราะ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 สั่งมันทำ นี่เอามันออก YouTube จะเอามันออก YouTube
นอนลูกนอนเนี่ย
อ๋อใช้ตีนเลย
นอน
สั่งมันนอน
นอน
นอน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 เดี๋ยวจะออก YouTube
ไม่นอนเลยขี้เกียจละไม่ทุนละ
ไม่ถูก <laughs> นอนดิลูกนอนนอนนอน
นอนดิ
น้องอูดน้องอูดคนสวย โอ้น้องอูดคนสวยนี่อาโชว์ความสามารถพิเศษลูก
นาน ทำละ
ยกขายก <laughs> ยกขา
นอน
อ่ะยกขาลูกยกขายกขา ยกขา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 หน้าอ่ะยกขาหลังยกขา เก่งมาก good girl อ่ะลองยิ้มสวยๆลูกยิ้มยิ้มยิ้มสวยๆอันน่ะอันน่ะ <laughs> อ่ะยิ้มสวยๆลูกยิ้ม
ฝาผ่าแน่ ดูครับไหม
ยิ้ม อ่ะอ่ะ
ฝาไม่ผ่าวันนี้ผ่าตอนไหนล่ะลูก
<laughs> ตอนนี้
ยิ้มหมูยิ้มอยู่
<laughs> หมูยิ้ม ถ้าไม่ยิ้มเดี๋ยวไปทำหมูแดดเดียว อันนี้หมูป่านะคะหมูป่าของแท้ มีอันนี้อันนี้พันธุ์อะไรนะพ่อ หมูป่า
โอ้
พันธุ์สิงโต หาไม่ได้แล้วหาดูไม่ได้แล้ว
ได้ในป้า
<laughs> ในป่า แต่ก่อนมันเป็นหมูป่าแต่พอมันอยู่อยู่ในบ้านมันก็เป็นหมู่บ้าน
ก็ใช่อยู่ในบ้านคนก็คือหมู่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยโอ๊ยเอามีดตีมัน อืหมูตัวนี้มันมันสะอาดนะมันตื่นขึ้นมาตอนเช้าพ่อต้องล้างหน้าแปรงฟันให้มัน <laughs> ต้องล้างหน้าให้มันทุกเช้า เวลานอนมันก็นอนมันก็นอน นอนกับพ่อ <laughs> ตั้งแต่พ่อมันมาเลี้ยงนี่พ่อไม่ได้นอนกับเมียเลย <laughs> นอนกับพ่อ
พ่อไม่ได้พั่วมันนี่ลูก
ไม่ได้นอนกับแม่เลย <laughs> อ่ะว่ากันไป